เรียนคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนาฏฤดีดลหมาน
และดิฉันนางสาวคุชยาไวยงานค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานของเราที่มีชื่อว่า Development of a Medical Breast Phantom for Ultrasound Technique หรือการพัฒนาส่วนจำลองเต้านมทางการแพทย์ เพื่อการใช้กับเทคนิคอัลตราซาวด์เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ หลาย ๆ ท่านในที่นี้คงยังไม่ทราบว่า phantom นั้นคืออะไร งั้นเรามาทำความรู้จักไปพร้อม ๆ กันค่ะ phantom คือแบบจำลองชิ้นส่วนมนุษย์ ที่เป็นส่วนจำลองจำเพาะทางการแพทย์ เพื่อไว้สำหรับฝึกบุคลากรทางการแพทย์ นักศึกษาสาขาวิชาด้านการแพทย์ในการฝึกปฏิบัติงานทางคลินิก ซึ่งส่วนจำลองจะมีองค์ประกอบล้อเลียนส่วนต่างๆ ของร่างกาย เช่นทรวงอก แขน ขา ลำตัว จนกระทั่งศีรษะค่ะ โดยคณะผู้จัดทำเนี่ยจะสนใจเป็นส่วนของเต้านมค่ะ ค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างของ phantom แบบ homemade ที่ราคาต่ำกว่า phantom ทางการแพทย์ทั่วไป นั่นก็คือ Polenta Phantom และ SPAM แม้ phantom ทั้งสองแบบจะมีราคาที่ถูกกว่าค่อนข้างมาก แต่ประสิทธิภาพยังคงทัดเทียมของจริงได้ไม่ดีนัก เช่น Polenta Phantom ลักษณะเนื้อเยื่อไม่ใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อมนุษย์จริงมากเพียงพอ และ phantom SPAM ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เมื่อจบปฏิบัติการทางคลินิก โดย phantom ที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. เนื้อเยื่อมีลักษณะใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อมนุษย์จริง 2. ราคาไม่สูง 3. สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ และ 4. ทนทานต่อการสัมผัสค่ะ
หัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1. Introduction บทนำ 2. Objective วัตถุประสงค์ 3. Assumption สมมติฐาน 4. Experimental การทดลอง และ 5. Conclusion สรุปผลค่ะ หัวข้อแรกนะคะ Introduction ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือพวกเราได้ทำการศึกษาราคาของ phantom ตามท้องตลาดทำให้เราพบว่า phantom นั้นมีราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ อาทิเช่น phantom ในส่วนของเต้านมที่เราไปศึกษามานะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 16,204.03 บาทไทย หรือ 499 ดอลลาร์สหรัฐค่ะทำให้พวกเราเนี่ยอยากที่จะพัฒนา phantom ให้มีราคาที่ต่ำลงกว่าท้องตลาดในปัจจุบัน ซึ่ง phantom นั้นเนี่ยจะต้องสามารถใช้งานได้จริง และมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่าของเดิมค่ะ ประกอบกับการที่เราเนี่ยได้ศึกษางานวิจัยของคุณแมทธิวเอิร์ลและคณะ ที่มีชื่อว่า AGA Ultrasound Phantom for Low Cost Training Without Refrigeration หรือ Phantom ที่ทำจาก agar ในงานอัลตราซาวด์สำหรับการฝึกที่มีราคาที่ถูก แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็นค่ะ โดยเขาได้ทดลองทำสูตร phantom ที่มีอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ของ agar ได้แก่ 2.5% 5% 7.5%และ 10%แล้วนำมาเปรียบเทียบกับสูตร phantom ที่มีอัตราส่วนของเจลาติน 5% และ 10% ทั้งนี้ก็เพื่อดูประสิทธิภาพของสูตร phantom ในแต่ละสูตรค่ะ โดยจากการทดลองเนี่ยเขาพบว่าสูตร phantom ที่ใช้ agar 5% จะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ซึ่งมันสามารถให้ภาพอัลตราซาวด์ที่มีความใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อจริงค่ะ นอกจากนั้นงานวิจัยนี้ก็ได้บอกถึง agar ไว้ว่า 1. agar มีคุณภาพที่ดีกว่าเจลาติน แต่ว่าแพงกว่าค่ะ 2. agar มีความทนทานต่อการเน่าเสียและการละลาย ซึ่งถ้าเกิดเป็นเจลาตินเนี่ยมักจะมีการเน่าเสียง่ายค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม 3. agar เนี่ยไม่ต้องแช่เย็นเสถียรต่ออุณหภูมิ แล้วก็มีความทนทานต่อการใช้งาน และ 4. agar สามารถนำมารีไซเคิลใหม่ได้ โดยจะต้องมีการสูญเสียน้ำทำให้ต้องมีการเติมน้ำเล็กน้อยในการรีไซเคิลค่ะ มันทำให้พวกเราเนี่ยเกิดแนวคิดที่จะพัฒนา phantom ให้มีราคาที่ต่ำลง ด้วยการนำเจลาตินและ agar มาผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม นอกจากที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเทียบกับ phantom เจลาตินปกติแล้ว ยังสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิต phantom ให้มีราคาที่ต่ำลง เมื่อเทียบกับ phantom ของงานวิจัยดังกล่าวนี้ด้วยค่ะ ต่อมาวัตถุประสงค์นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1. ศึกษาการใช้และการผลิต phantom เต้านมที่ใช้สำหรับงานอัลตราซาวด์ 2. พัฒนา phantom เต้านมให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็ 3. ลดต้นทุนการผลิต phantom เต้านมให้มีราคาที่ต่ำลงค่ะ สมมติฐานของการศึกษาในครั้งนี้ของเรานะคะ นั่นก็คือการสร้างแบบจำลอง phantom เต้านมที่ใช้อัตราส่วนของ agar มากกว่าเจลาติน จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการใช้เจลาตินมากกว่า agar ค่ะ และวิธีการ wrap ฟิล์มจะเป็นวิธีการในการยืดอายุการใช้งานของ phantom เต้านมได้ดีที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการทดลองวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้จะมีดังนี้ค่ะ 1. คอนเทนเนอร์ 2. เจลาติน 3. วุ้น 4. น้ำกลั่น 5. สายยางลาเท็กซ์ 6. แป้งอเนกประสงค์ 7. ลูกโป่งขนาดเล็ก 8. โซเดียมเบนโซเอต 9. คลิปหนีบกระดาษ 10. wrap film 11. เครื่องตีมืออัตโนมัติ 12. สีผสมอาหาร 13. ชามผสม 14. hot plate 15 ชุดเครื่องตวง 16 คาร์บอนไฟเบอร์ และเครื่องพิมพ์3มิติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการทดลอง เราจะแบ่งการทดลองเป็น 2 การทดลองค่ะ ในการทดลองที่ 1 คือการทดลองค้นหาอัตราส่วนระหว่างวุ้นและเจลาตินที่ดีที่สุดจาก 5 สูตร โดยแต่ละสูตรเราสามารถทำซ้ำกันได้ 2 ครั้ง จะมีสูตรดังนี้ค่ะ สูตรที่ 1 ต่อสูตรที่ 3 5 ต่อ 5 สูตรที่ 4 2.5 ต่อ 7.5 และสูตรที่ 5 0 ต่อ 10 ค่ะ ทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับส่วนของน้ำหนักด้วยค่ะ โดยตัวแปรต้นของเราคืออัตราส่วนวุ้นต่อเจลาตินทั้ง 5 สูตร โดยแต่ละสูตรสามารถทดสอบได้ 2 ครั้ง ตัวแปรตามคือประสิทธิภาพของ phantom ซึ่งจะวัดได้จากค่า density ค่า echogenicity ค่า opacity และค่า reverberation ค่ะ ตัวแปรควบคุมคือแป้งอเนกประสงค์ อุณหภูมิ และน้ำ ต่อไปคือส่วนของการทดลองที่ 2 การทดลองที่ 2 คือการทดลองหาวิธีการยืดอายุการใช้งานของ phantom ที่ดีที่สุดจากโซเดียมเบนโซเอตและ wrap film ตัวแปรต้นของเราคือสารกันบูดโซเดียมเบนโซเอต ในส่วนนี้เราจะใส่ตามมาตรฐานของกฎหมายและ wrap film ตัวแปรตามคืออายุขัยการใช้งานของ phantom ซึ่งวัดได้จากค่า compressibility และค่า durability ตัวแปรควบคุมคือสูตรของ phantom ที่ดีที่สุด จากการทดลองที่ 1 แป้งอเนกประสงค์และน้ำและอุณหภูมิค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นส่วนของสรุป ในขั้นตอนที่ 1 เราจะหาสูตรที่ดีที่สุดของอัตราส่วนระหว่างวุ้นและเจลาตินค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะมีการทดสอบในคอนเทนเนอร์ ในระหว่างนี้เราสามารถออกแบบแม่พิมพ์สามมิติ และปริ้นผ่านเครื่องปริ้นสามมิติได้ค่ะ เมื่อได้สูตรที่ดีที่สุดแล้ว เราจะนำสูตรที่ดีที่สุดของเราไปใส่ในแม่พิมพ์ค่ะ ซึ่งแม่พิมพ์ที่เราออกแบบจะเป็นรูปเต้านมเพศหญิง ลักษณะดังภาพจำลอง และหลังจากทำเสร็จสิ้น เราจะนำส่งให้กับทางแพทย์ผู้ให้ความอนุเคราะห์ เพื่อไปทดลองใช้และตรวจสอบประสิทธิภาพเบื้องต้นค่ะ
ในส่วนของสรุปนะคะ เนื่องจากคณะผู้จัดทำไม่สามารถทำการทดลองได้ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ ยังไม่เอื้ออำนวยในสถานการณ์โควิด-19 ณ ปัจจุบันนี้ และทางโรงเรียนก็ไม่อนุญาตให้นักเรียนทุกระดับชั้นเข้าโรงเรียนและทำการทดลองใดๆ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงทำได้เพียงสรุปส่วนของการทดลอง แล้วก็แนวคิดเท่านั้นค่ะ และถ้าหากมีโอกาสได้ทำการทดลอง แน่นอนว่า คณะผู้จัดทำจะทำการทดลองอย่างเต็มที่ และพัฒนาโครงงานนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อเกิดประโยชน์สูงที่สุดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ